พี้ละเบิ่งครับผม เต้นยั่วยั่วอยู่ กระสังนี่ก็บ่แม่นน้อยๆ ครับผม โอ้ย เบิ่งกระสังที่ต่อๆ กันมานี่ครับ บ่แม่นน้อยๆ เด้ครับ นี่ให้เบิ่งกระสังแรกซื่อครับผม พร้อมที่สิขายแล้วครับนี่ หากว่าเอฟซีนะครับเด้อ พี่น้อง อยู่บ้านใกล้บ้านไกล เขตตำบลใดอำเภอใด คิดอยากได้กบไปเลี้ยง หรือว่าไปเลี้ยงสวยงาม ไปเลี้ยงเบิ่งอยู่นำบ้านนำเฮือนครับผม หรือว่าสิซื้อไปปล่อยนำท่งไฮ่ท่งนา เฮ็ดกระสัง เอาไปปล่อยก็เรียนเชิญเด้อครับเด้อ เรียนเชิญพี้ละฟาร์มพ่อเซียนเฮาอยู่บ้านบงเหนือ ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม หาลางเทื่อพี่น้องเฮาผู้อยู่ใกล้เนาะครับเนาะ เห็นที่ผมได้ไปโพสต์มื้อนี้ รู้สึกว่า โอ้ ใหญ่กว่าเก่าครับ เที่ยวนั้นบ่ทันใหญ่ปานนี้ เที่ยวนี้รู้สึกว่าใหญ่กว่าเก่า พุ้นครับ เบิ่งนี่หน่อย มีหลายสีครับผม กบอะ กบน้อยเบิ่งครับ เต้นยั่วยั่วอยู่ เป็นตาสะออนครับผม แม่นเราไปเลี้ยงสวยงามก็ได้ครับ พ่อเซียนเพิ่นบ่แพงครับ มายามใดก็ได้เด้อครับเด้อ เรื่องราคมราคานี่คุยกับเพิ่นได้ครับผม บ่ให้ยากจักเม็ด อยากได้กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หรือว่าอยากได้กบน้อยไปเลี้ยงจั่งซี้ก็มีครับผม ขอให้พี่น้องเฮาผ่านมาด้านทางนี้ ทางบ้านบงเหนือ ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม เพิ่นขายไปแล้วหลายกระสังแล้วครับ สองสามกระสังแล้วนี่ต่อกันมานี่ครับผม แต่ว่าก็บ่เบิดครับ ยังหลายคือเก่า ก็บ่แม่นน้อยๆ ครับผม กระสังนี่ก็หลาย มาทางพี้ก็มีกระสังอีกครับเพีย รู้สึกว่าหลายครับ กระสังนี่รู้สึกว่าใหญ่กว่ากระสังหว่างหั้นครับผม เต็มอ้อมสาอยู่ครับผม เพีย ประมาณ 30-40 กระสังครับ พี่น้องเฮาผู้อยากได้ไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ อยู่เขตอำเภอเราใกล้ๆ เฮานี่แหละ เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอาครับผม บ่ให้ผิดหวัง มีเท่าใดมีหน่อยมีหลายก็มาคุยมาเว้ามาหากันได้ครับผม บ่ให้ผิดหวังเลยครับ บ่ให้กลับเมือมือเปล่า ฟาร์มกบพ่อเซียนเฮา เพิ่นใจดีครับ บ่แม่นเฮ็ดปีนี้ปีเดียวครับ เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับผม ปีกายนี่ขายบ่สนะสนายครับผม ปีนี้ยังเฮ็ดหลายกว่าเก่าครับ พี่น้องเฮา เอฟซีเฮาอยากได้เด้อครับเด้อ อยากได้ไปปล่อย อยากได้ไปเลี้ยงนำบ่อ เพื่อว่าได้เบิ่งเล่น เพื่อความสวยงามก็ได้ครับผม หรือว่าสิเอาไปเลี้ยงขาย คือกันกับเพิ่นนี่ก็บ่เป็นหยังครับ เรียนเชิญพี่น้องเฮามาเบิ่งได้เนาะครับเนาะ มาหากัน มากินข้าวกินน้ำพี้ก็ได้ หว่างมื้อวานนี่ มื้อวานมื้อก่อนนี่ โอ้ พี่น้องเพิ่นมาหลายครับผม มาซื้อหมดไปสองสามกระสัง แต่ว่าก็บ่เบิดคือเก่าล่ะ ยังหลายอยู่ครับผม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไว้หลาย ถ้าต้อนรับพี่น้องที่เอฟซีที่เพิ่นมาซื้อมาหา รับรองว่าได้สู่คนครับผม ผู้ละโล 2 โล เรื่องราคาจั่งมาคุยกับเพิ่นเองครับผม บ่ยากจักเม็ดเนาะครับเนาะ เอาครับ ผมไลฟ์ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง มื้อนี้บ่าวจารพาม่วนบ่ได้ไปขายของมื้อนี้ครับผม เพราะว่ามีภารกิจ ก็เลยขอทางหัวหน้าเพิ่นหยุดจักมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่น ผู้เพิ่นเข้ามาชมมาเบิ่งในลูกหลานได้ไลฟ์สดมื้อนี้ ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ สู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมาดปรารถนา นึกเงินก็ให้ได้เงิน นึกทองก็ให้ได้ทอง ไปทางหน้าทางหลังก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุดท้าย สวัสดีครับ